ลอง sample หน่อยดิได้ป่ะ
สักนิดได้ไหม
มึงเอาแบบยากๆเลยนะ
เอาโอ้แขกมากันเยอะแยะก็ต้องยากๆสิ
เอาให้ยากที่สุด
ยากเลยนะพี่ครับผมเด็กๆฟังด้วยนะฮะ
ฮะ
อย่าง สีแดง
โอ้เหี้ยคำแรกมึงเอายากเลยอะ
นี่สีแดงมึงยากแล้วเกิดศรีสะเกษมึงไม่ตึ๊บเหรอ
red red แดง red
มึงเอาง่ายกว่านี้นิดนึง
ตามล็อกเรา
ฮะที่เรานัดกันศาลพระภูมิอ่ะ
โอเคสีแดง
Red
สีเหลือง
Yellow
อ๋อ
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เต่า
อังโล
มีด
อีโต
มึงไม่เรียกบังตอวะ
อะไร
อีสโต
โอ้อิสโต
อ๋อ ต้อง is ด้วย
มึงไม่เคยไปอเมริกาไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอกไอ้เนี่ย
ครับครับ
มีด
อีสโต
ไฟแช็ก
ซิปโป
ชุดชั้นใน
ยังวาโก
รถยนต์
วอนโว
โอ้โห
นาฬิกา
ไซโก
เมียมีชู้
ยิงแม่งด้วยลูกโม่
ติดคุก
ล่ามโซ่
โดนกระทืบ
กิ้งคโลโท
นักร้องสาวๆที่กรุงธน
สวยโอโห
เยี่ยม
ยังแขกมาติดมาลัยนักร้อง
แขกโง่
เลิกเลยจบเลยจบเลย
ภาษามึงหาตีนแล้วกันนะ
แขกแกล้งโง่
อ๋อแขกแกล้งโง่